แวบ สำบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ มาเฮ็ดกับข้าวเช้าจ้า เอา มีอะไรบ้างนะครับ มื้อนี้จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้งจะเป็นน้ำซอสสูตรแห้งของแม่ประเทืองจ้า เอา เบื่อข้าวเราจะกินนะครับ จะมีเส้นนะครับ เส้นใหญ่ลวกแล้วจ้า ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นผักสดจ้ะ ผักสดก็จะเป็นผักกาดซอมนะครับ กับไอ้ถั่วงอกจ้ะ ใส่ไปเลยนะครับ <coughs> เส้นเฮาบ่หลายนะครับ อันนี้กินสองคน แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลาลวกจ้า หมูลวกนะครับ นี่หมูลวก ลูกชิ้นปลาลวก แล้วก็ลูกชิ้นเจ๊พรจ้า ลูกชิ้นปลากับของเจ๊พรนะครับ อร่อย <laughs> ชิมก่อน อร่อย ใส่ลูกชิ้นปลาเข้าไป แล้วมีหัวไชโป๊จ้ะ อันก๋วยเตี๋ยวไอ้แห้งแล้ว ไชโป๊สับละเอียดนะครับ แล้วก็บักถั่วกับนั่นใส่ทีหลังนี่แหละ ง่ายๆ <coughs> ง่ายๆ เลยจ้า ง่ายๆ เลย แนวไหนง่าย แนวไหน แนวนั้นจะมักนะครับ นี่เนาะ นี่ เตี๋ยวแห้ง เตี๋ยวแห้งนะ ใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าจ้า คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้า จะมีถั่วลิสงตำอีกเนาะ ถั่วบดนะครับ ถั่วบดจะใส่ทีหลังอีก ถั่วบดกับหอม ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วจ้ะ แค่นี้แหละ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแม่ประเทืองแล้วนะครับ <coughs> รสชาติก็จะใกล้เคียงกับที่ไปกินอยู่ร้านนะครับ เผื่อบ่มีเวลาไป นี่ เอาชิมก่อน ชิมรสชาติกันนะ เป๊ะ เป๊ะเลยจ้ะ แล้วค่อยเติม มักน้ำปลา มักบักนาวก็เติมไปนิดนึงนะครับ ครับ นี่แหละ มันก็ใส่ถั่วจ้ะ ใส่ถั่ว นี่ หอมจ้า หอมแดงซอย หอมแดงซอย หอม <coughs> ต้นหอมสดนะครับ ซอย มะนาวนิดนึงจ้า โอเค ตัวหลัก เด็ด ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตร <coughs> น้ำซอส นี่ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแม่ประเทืองนะครับ จวดๆ เลย เอา เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะอาหาร โอ้ย ซิมอีกจักบาทแน่สู <coughs> แวะมาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ สูตรน้ำซอสแม่ประเทืองจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมกว่า 50 ปีนะครับ นี่ แซ่บ ทำกินอยู่บ้านก็ได้ ใกล้เคียงเหมือนกินที่ร้านเลย โอเค แซ่บ ถ้าบางเทื่อก็เบื่อข้าว หากินเส้นกินนั่นกินนี่เนี่ย กินไปบ่นไป ถ้ามันใส่ถั่วหลายๆ อุปกรณ์ ถ้าอยู่ที่ร้านมันก็จะมีหมูแดงเนาะ มีตับ เฮาก็เอาในตู้เย็น เฮาสะดวก มีหยังเฮาใส่ ลูกชิ้นหมูเจ๊พร แซ่บๆ โลละ 70 บาทนะครับ แซ่บ โอเค มาตรฐานอยู่ ไม่อยากวางจานเลย หิว บ่ได้มีผักมาแกล้ม <coughs> เพราะว่าสายละ เดี๋ยวจะออกไปตลาดนัด ต้องไปประหยัดยนต์นะครับ อยากได้รถมือสองงามๆ กลับไปเมืองประหยัดยนต์จ้ะ ตรงใกล้ๆ ปตท. ถิ่นดุง เบิ่งไว้หลายงวดละ เบิ่งหลายงวดจองไว้แล้ว <laughs> ยังบ่ถึงลอตเตอรี่นะครับ อร่อย อร่อย เนาะ สีสันได้เลย เหมือนเลย เป๊ะเลย อ้าว <coughs> เตี๋ยวแห้งจ้า สูตรแม่ประเทืองนะจ๊ะ อยากได้น้ำซอสสั่งได้นะครับ ขวดละ 79 บาทจ้ะ แซ่บๆ ฝากลูกชิ้นเจ๊พรนำเด้อจ้า อยู่ตลาด ช.เจริญจ้ะ แวบ สำบายดีจ้า อ่ะ วันนี้กับวันจันทร์นะครับ ยังเป็นวันหยุดของหลายคนอยู่นะพี่น้องเนาะ เอา มากินอะไรละจ้า นี่น้ำพริกกะปินะครับ อันนี้จะเป็นเมนูภาคสองจ้า จากเมื่อวาน เมื่อวานนี่เฮ็ดน้ำพริกกะปิแล้วก็ลวกผักนะครับ แล้วก็จะเป็นมีปลาทูนะครับ วันนี้ก็เลยมันเหลือ เฮาก็แกะเนื้อปลาทูมา แล้วเฮาก็มาผัดใส่กับกะปินะครับ แล้วก็ผัดใส่กับนี่ผักที่ว่าเฮาลวกนะครับ เมื่อวานนี่หั่นๆ ใส่ จะเป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือจ้า เก๋ๆ นะครับ แล้วก็นี่น้ำซุปจ้า น้ำซุป หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว น้ำซุปลูกชิ้นหมูเจ๊พรจ้า แซ่บๆ เอามา ลุย นี่เป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะครับ ก็คือเอากะปิ น้ำพริกกะปิแหละมาผัดเนาะ นี่ก็จะเป็นเนื้อปลาทูด้วยนะครับ ต้องก็เพิ่มไข่เจียวไป โอเค มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง ข้าวกับข้าวที่มีเหลือเมื่อวานแหละมาอะแดปใหม่ เป็นเมนูใหม่เก๋ๆ กินกับไข่ แซ่บแซ่บ นั่นเมนูใหม่ไม่จำเจนะครับ แครอทต้มนานมันหวาน เนาะ นะ เด็ด เต้าหู้ เต้าหู้ไข่จ้ะ ลูกชิ้นหมูเจ๊พรจ้ะ ตลาด ช.เจริญ แซ่บเนาะ ให้มีแรง ผัดนี่เฮาก็หั่นถั่วฝักยาว หั่นอันนั้นอันนี้ใส่ในจักหน่อยที่เฮามีนะครับ นะ หั่นข้าวโพด หั่นถั่วฝักยาวใส่เข้าไป เนื้อปลาเยอะๆ อร่อย ก็เป็นว่า เป็นเมนูเก่าของเมื่อวานจ้ะ แล้วก็มาเฮ็ดใหม่นะครับ modify ใหม่ ก็จะได้เมนูใหม่จ้ะ ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ